สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่ คุณอยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขามีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรแก้วสิบแปดออนซ์สูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์สูตรแก้วสามสิบสองออนซ์แก้วยี่สิบแปดออนซ์ถุงกระดาษแบ่งปันไปเยอะแล้วเช่นเดียวกันนะคะก็ยังไงก็เข้ามาดูได้เลยเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับมาดามเปิ้ลเนาะอ่ะวันนี้มีเพื่อนๆนะคะขอมาหลายวันแล้วมาดามเปิ้ลไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยช่วงนี้นะคะเพราะว่าได้ไปออกบูธงานข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานี่ก็ติดค้างไว้หลายเมนูแล้วนะคะวันนี้ถึงคิวเมนูโกโก้ปั่นแก้วสิบแปดออนซ์บ้างนะคะเพื่อนๆขอกันเข้ามามันสัดส่วนยังไงเท่าไหร่นะคะมาเลยค่ะโกโก้ปั่นแก้วสิบแปดออนซ์เขาทำกันยังไงเหรอมาดามเปิ้ลนะคะได้เลยมาเริ่มแรกเลยนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆก็ตักน้ำตาลนะคะตักน้ำตาลไปที่สามช้อนโต๊ะนะคะ ตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะหนึ่งช้อน เวลาที่มาดามเปิ้ลทำพอเวลามีลูกค้ามาสั่งมาดามเปิ้ลจะเป็นอัตโนมัติเลยนะคะคือตักขึ้นมาปุ๊บมาดามเปิ้ลก็สะบัดละ ตักขึ้นมาปุ๊บมาดามเปิ้ลก็สะบัดละนะคะมันเป็นอัตโนมัติของมาดามเปิ้ลไปเลยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะทีนี้ก็ให้ใส่ครีมเทียมนะคะใส่ครีมเทียมมาดามเปิ้ลใส่ไปที่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะบางครั้งเคยมีลูกมี เพื่อนๆเข้ามาถามเหมือนกันว่าเห็นบางร้านเขาหรือบางร้านหรือบางคลิปหรือบางช่องเขาใส่ ในเมนูเมนูปั่นนะนะใส่อะไรอะครีมเทียมสองช้อนบ้างสามช้อนโต๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ของมาดามเปิ้ลใส่ช้อนโต๊ะเดียวหรอคะอะไรประมาณนี้คือเหตุผลของที่มาดามเปิ้ลเรียนมานะคะก็คือว่าการใส่ครีมเทียมที่มันมากอันนี้ไม่ไม่ไม่พาดพิงช่องอื่นนะคะไม่พาดพิงช่องไหนทั้งสิ้นอันนี้เพียงแค่อธิบายให้ฟังว่าทำไมมาดามเปิ้ลถึงเลือกที่จะใส่ครีมเทียมหนึ่งช้อนในขณะที่หลายๆช่องหรือหรือหลายๆร้านเขาใส่ สองถึงสาม ช้อนอะไรประมาณนี้คือที่ที่มาดามเปิ้ลเรียนมาเนาะแล้วก็ที่ทำมาที่ที่ไม่ใส่เกินหนึ่งช้อนคือ บางครั้งใส่ครีมเทียมมากเกินไปลูกค้าเลี่ยนก็มีนะคะแล้วมันก็ไปกลบในส่วนของชากาแฟกลบความเข้มของชากาแฟนะคะความมันมันทำให้บางครั้งลูกค้าบางคนนี่บอกไม่เอาครีมเทียมเลยนะเพราะเขาบอกว่ามันกลบรสชาติตรงนี้เพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดูได้เพื่อนอยากจะใส่สองช้อนก็ได้ไม่ไม่ว่ากันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยของในส่วนตัวมาดามเปิ้ลที่ทำมาคือมาดามเปิ้ลใส่ครีมเทียมช้อนเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสูตรชงทั่วๆไปสูตรมาดามเปิ้ลไม่ใส่ครีมเทียมนะคะนอกจากปั่นเนาะอ่ะคราวนี้เพื่อนๆก็ใส่โกโก้ใส่โกโก้ลงไปที่สามช้อนชาโกโก้มาดามเปิ้ลใช้ของทิวลิป นะคะจะใช้โกโก้ทิวลิป นะแบบนี้นะและที่สำคัญตรงนี้มือใหม่นะมือใหม่ไม่รู้นะมันมีสองแบบสีอ่อนกับสีเข้มเลือกใช้สีเข้ม เขาจะเขียนตรงนี้ นะคะ มีบางบางบางมีอีกแบบหนึ่งเขาใช้สีอ่อน อันนี้เราใช้สีเข้มเขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้นะคะ อ่าโอเคมา ทีนี้เพื่อนๆก็ตัก โกโก้ลงไปสามช้อนชาพูนๆนะคะ สามช้อนชา โกโก้เรามันจะเข้มข้นอยู่แล้ว ใครได้กินก็โอ้โห นะ ใส่น้ำร้อนลงไป แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ แปดสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลา ดามมันก็จะใส่แบบนี้ เดี๋ยวเด้อ แปดสิบมิลลิลิตร มา ใส่ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ให้มันแตกก่อน โกโก้ค่อนข้างแตกช้าหน่อยนะคะ มันจะยากหน่อย น้ำต้องร้อนนะ น้ำต้องร้อนเลย มีอีกหลายคลิปนะ ที่มาดามเปิ้ลติดค้างนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้แทบจะแยกร่างไม่ทันอยู่แล้วตอนนี้นะคะ ไหนจะวิ่งออกงานนอก แล้วก็ไหนจะเคลียร์สต็อกในเรื่องของกาแฟของตัวเองด้วยนะคะ อ่ามา เสร็จแล้วเนี่ย ปั่นเนี่ยต้องจัดเต็มนะคะ นมข้นนะคะ นมข้นใส่ลงไป มาดามเปิ้ลใส่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นมข้นใส่ สามสิบ ปรับใช้ได้นะคะ เรื่องความหวานเคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าเรื่องความหวานไม่มีคำว่าตายตัวเลย แล้วแต่ความชอบด้วย แต่ว่าทำให้มันเป็นพื้นฐานก่อน นมข้นจืดมาดามเปิ้ลก็ใส่ สามสิบ เช่นเดียวกันค่ะ ปรับหวานเพิ่มหวานได้ไม่ยากค่ะ แต่อย่าลดวัตถุดิบตัวเองลง วัตถุดิบคืออะไรตัวนี้ ห้ามลดลงเด็ดขาดนะคะ ถ้าลดลงแล้วลูกค้าบอกเหมือนกินน้ำแข็งอะเข้าใจไหม คือมันจืด มันไม่มีรสชาติอะไรเลย แล้วก็มาดามเปิ้ลก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไป ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ ยี่สิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อมใส่ ยี่สิบมิลลิลิตร มีหลายคนถามมาดามเปิ้ลอยู่ น้ำเชื่อมมาดามเปิ้ลเอ่อทำเองไหม มาดามเปิ้ลไม่ได้ทำเองนะคะ น้ำเชื่อมคือใช้ของมิตรผลนะคะ สำเร็จรูปไปเลย อ่ะโอเคมา ทีนี้เราก็พร้อมปั่น พร้อมปั่นของแก้ว สิบแปด ออน ตักน้ำแข็งพูนๆแก้วหน่อยนะ ตักน้ำแข็งพูนพูนแก้วหน่อยจ้า มา เตรียมปั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวมาดามเปิ้ลขอปั่นแป๊บเดียวนะจ๊ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค ขอเวลาแป๊บเดียว อ่ะ ตั้งกล้อง เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลย นะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนสิ จะได้พร้อมเสิร์ฟ มา เราก็อาจจะใช้เพื่อนๆอาจจะใช้ตัวนี้ ท็อปปิ้งตัวนี้นะคะมาตกแต่งแก้วได้นะคะดูที่ว่าเพื่อนๆขายเท่าไหร่เนาะก็มาตกแต่งแก้วกัน ก็ทำให้มันเป็นลวดเป็นลายไปอะค่ะ ปึ๊บเนี่ยก็ทำให้มันเป็นลวดเป็นลาย นี่นะคะ เห็นไหม ก็ใส่พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ อุ้ยเปื้อน มา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะสำหรับ โกโก้แก้วสิบแปดออนเนาะ เพื่อนๆขอมาหลายวันละเพิ่งมีเวลาทำให้ <laughs> อ่ะทีนี้ก็ ใส่สักหน่อยเพื่อความสวยงามอุ้ยยังไม่ได้เปิดฝาเลยแม่คุณเอ้ย ใส่สักหน่อยนึงเพื่อความสวยงาม อืม เราก็จะได้โกโก้ปั่น แบบนี้เลยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แก้วสิบแปดออนนะคะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับโกโก้ปั่นแก้วสิบแปดออนเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะลดหวานเพิ่มหวานได้แต่อย่าลดวัตถุดิบลงเด็ดขาดมันจะเหมือนกินน้ำแข็งเปล่านะคะมันจะจืดมันจะจางมากนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มาดามเปิ้ลด้วยนะทำคลิปมาหลายคลิปแล้วนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลเขาจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ